กลางวันง่วงนอนตลอดเวลาเกิดจากอะไรนะครับ คุณคัมมี่เนี่ยถามมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์โพสต์หนึ่งนะครับถามว่าร่างกายตอนกลางวันเนี่ยง่วงนอนตลอดเวลาไม่อยากทำอะไรเลยมีสาเหตุจากอะไรบ้างคะจริงๆผมอยากจะบอกว่าสาเหตุมีหลายสาเหตุมากๆเลยสาเหตุที่หนึ่งที่เจอบ่อยมากคือนอนไม่เพียงพอเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรานอนน้อยโอเคเราอาจจะแข็งแรงอายุไม่ถึงสามสิบเรานอนน้อย สองสาม วันเราอาจจะทนได้แต่ถ้าเรานอนน้อยสะสมไปเรื่อยๆผลสุดท้ายเนี่ยสมองจะเริ่มตื้อนะครับ คิดอะไรช้าลงแล้วก็สมาธินะครับค่อยๆลดลงแล้วบางคนจะมีอาการคือระหว่างวันเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียวิธีการแก้ไขของหลายๆคนก็คือใช้วิธีการกินชากาแฟหรือว่าน้ำหวานเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นแต่พอทำแบบนั้นไปถึงจุดหนึ่งร่างกายก็จะดื้อต่อน้ำตาลดื้อต่อคาเฟอีนดื้อต่อกาแฟผลสุดท้ายเราก็ง่วงอยู่ดีครับดังนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอจึง จำเป็นนะครับสูตรของผมก็คือผมจะนอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเช้าก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรานอนน้อยที่สุดแค่แปดชั่วโมงเนี่ยแล้วตื่นมาแล้วสดชื่นเลยข้อที่สองนะครับก็คือเราไม่ได้ออกกำลังกายตอนเช้านะครับอย่าลืมนะครับเวลาเรานอนไปนานๆนะร่างกายเราเหมือนแบบหลับพักผ่อน แล้วมัน ลดการทำงานของกล้ามเนื้อตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยสมองก็ลดการทำงานลงนะเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งพอเราตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บร่างกายเรายังบูสต์ไม่เต็มที่แล้วเราก็ไปทำงานแบบนั้นนะในแบบที่ร่างกายเรายัง performance ไม่เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเลยรู้สึกอ่อนเพลียบ้างระหว่างวันหรือรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเหมือนเอ๊ะทำงานไปแป๊บเดียวทำไมรู้สึกง่วงนอนนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คืออย่างน้อยเดินสลับวิ่งหรือว่าเดินอย่างเดียวก็ได้ตอนเช้าเริ่มจากห้านาทีในตอนเช้าก่อนมันจะช่วยบูสต์อัตราการเผาผลาญพลังงานด้วยช่วยลดความอ้วนด้วยช่วยให้ร่างกายเนี่ยใช้กล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีนะครับข้อที่สามนะครับคือบางคนเนี่ยมีการอ่อนเพลียเนื่องจากกินอาหารมากเกินไปแต่ละคนมีการตอบสนองหรือความไวต่อข้าวแป้งน้ำตาลแตกต่างกันนะครับบางคนกินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะหรือบางคนเนี่ยกินอาหารมื้อใหญ่ๆเยอะเข้าไปเนี่ยทำให้มีการพุ่งขึ้นของอินซูลินฟู่ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการกระชากของน้ำตาลเนี่ยที่กำลังถูกย่อยแล้วดูดซึมมาในกระแสเลือดเนี่ยดึงกระชากลงมานะครับทำให้มีอาการแปลกๆคือบางคนมีอาการง่วงนอนบางคนเริ่มคิดช้าลงสมองไม่ค่อยปลอดโปร่งแล้วก็นะครับทำให้หลายคนรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นนะครับข้อที่สี่นะครับคือโรคประจำตัวบางอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างเช่นบางคนเริ่มอ่อนเพลียเนื่องจากเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำบางคนเข้าสู่วัยทองอายุเกินสี่สิบสองขึ้นไปก็อาจจะเริ่มมีการอ่อนเพลียได้บ้างบางคนอาจจะมีภาวะโลหิตจางหลังจากไปบริจาคเลือดหรือบางคนเป็นพาหะธาลัสซีเมียแต่ช่วงนี้พักผ่อนน้อยทำให้ทั้งพักผ่อนน้อยรวมกับการเป็นโลหิตจางเดิมเนี่ยทำให้อาการแย่ลงนะครับดังนั้นข้อสุดท้ายผมแนะนำให้ไปตรวจสุขภาพหรือไปปรึกษาคุณหมออายุรกรรมใกล้บ้านนะครับเพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติมแล้วกันเนาะเพราะว่า ข้อ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราสามารถลองทำเองได้แต่ข้อที่สี่เนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาคุณหมอในการหาสาเหตุนะครับอย่างน้อยที่สุดอะไปร้านเทคนิคการแพทย์ก็ได้ไปเจาะเลือดดูให้หาสาเหตุที่ว่าอะไรที่เราน่าจะนึกถึงอย่างเช่นเจาะฮอร์โมนไทรอยด์นะครับเจาะดูโลหิตจางแบบนี้นะครับเพื่อลองหาสาเหตุดูก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นไตเสื่อมระยะที่สาม สี่แล้วเริ่มมีอาการก็ได้นะครับแนะนำลองไปตรวจดูนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมแล้วผมพอจะช่วยสรุปให้เป็นภาษาไทยง่ายได้ผมจะตอบในเพจหมอทีม Doctor Team นะครับแล้วพบกันกับความรู้ดีๆแบบนี้แต่ถ้าใครเชื่อว่าความรู้เหล่านี้มีประโยชน์สามารถแชร์ให้คนไทยทั่วโลกได้เรียนรู้พร้อมกันได้ครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ